ครับกราบสวัสดีครับ ไม่ได้เข้ามาหลายปีนะฮะกรุงเทพนี้ วันนี้ก็มีภารกิจด่วน รีบไปรีบกลับ นัดกับอาจารย์สัจจะไว้ ท่านคงยังไม่ตื่นนะ ก็เลย นั่งแท็กซี่คุณพี่เข้าไป ช่วงนี้ รถพี่เองวะครับ
เช่าครับ
โอ้ยังเช่าอยู่เหรอพี่
โอ้เดี๋ยวนี้ก็เช่าทั้งนั้น <laughs> ครับ
เหรอ เอ้ยไม่เอา หาเขาไม่ผ่อนให้เรามั่งอะพี่
มีอยู่ที่เราจะเอาไม่เอาใช่ไหม
เออ ถ้าเอาก็หนักหรือว่าหนักกว่าเดิม
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เราก็พูดไม่ถูกใช่ไหม
ครับผม
มันแล้วแต่คนหาได้ไม่ได้นะ
อืม ครับก็นะพี่นะต่างคนต่างทำมาหากินกัน
อ่า
เมื่อคืนนี่คุยกับเพื่อน
อ่า
เขาบอกว่าเขาไปเดินเที่ยวที่ซอย ถนนข้าวสาร
อ๋อ
เขาบอกว่าเดินไปประมาณครึ่งกิโลนี่แหละเดินไปเดินกลับ เสื้อนี้ติดกลิ่นกัญชาเลยเขาบอกว่าเออทำไมไม่ลองแจ้งให้ผู้ว่ามันดูให้มันเข้าไปตรวจหน่อย เขาบอกว่าโอ้ มันต้องตรวจเลยพี่บ้านเราใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวนี้เขารู้อยู่ใช่ไหม มีใบอนุญาตก็เหมือนกับเสียเงินแล้วอ่ะ
อืม อืมนั่นแหละมันก็ เออก็เหนื่อยเหนื่อยแทนครับ
เขาก็ไม่ยุ่งแม่แล้วนอกจากจะมีเรื่องอะไรเขาจะเข้าไปตรวจที
ครับ ครับผม คุณพี่ขับรถ มีอะไรแนะนำบ้างพูดมาเลยพี่ไม่เป็นไรไม่ได้เอ่ยชื่อพูดมา
หมายถึงแนะนำด้านไหนอ่ะ
เออคือ อะไรที่เราอยากได้มั่งอะไรที่อยากให้รัฐบาลช่วยครับ
ผมไม่เคยอยากได้อะไรพูดตรงเลย
เออ
ขนาดเงินอะไรผมก็ไม่สนใจ มันยังไงไม่รู้พอเวลาจะให้เราก็ไม่ได้
เออเหมือนกับคนละครึ่งนี่ก็ไม่เข้าใจว่าใครเป็นคนคิด
อ่ามันก็
คนเฒ่าคนแก่ก็ไม่ได้
อ่า มันไม่ได้ทั่วหน้าใช่ไหม
อืมใช่
มันก็เลยเบื่อไม่สนใจแล้วได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้
ใช่เพราะว่าเราก็อยู่เหมือนเดิมนะครับพี่นะ
เออเราก็ต้องหาเงินเหมือนเดิม
เออ ไม่ใช่ว่าเราได้แล้วเรารวยขึ้นมา
ครับ
โอเคพี่เดี๋ยวผมทำ YouTube นะก็ นี่แหละก็ได้คุยกับพี่เออจริงๆมาแล้วทั้งทีไม่ได้เก็บภาพมันก็เสียดายไงพี่นะ
ครับครับ
นี่ออกตรงไหนพี่นี่
ฮะ
ออกตรงไหนพี่นี่
นู่นเลยมันก็ออกศรีนครินทร์นู่นน่ะ
เออเนี่ยคือมัน ทุกวันนี้จำไม่ได้แล้วพี่
ครับ
แต่ก่อนโอ้ภูมิใจว่าตัวเองรู้จักหมดรถเมล์ไปไหนไปไหนอะพี่หลังจากกลับไปอยู่บ้านนอกกลับมา มึนนะพี่งง
โอ้ยอย่าว่าแต่นั่นเลยนี่ผมขับรถแท็กซี่อยู่ยังไม่รู้รถเมล์ไปไหนสายอะไรเดี๋ยวนี้
ครับผม
เออหายากรถเมล์
ครับ ครับโอเคครับพี่ขอบคุณมากนะ
ครับ
ผมไปทำ